เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2023 แชดดอแมนกลับถึงบ้านก่อนเวลาเลิกงานและชวนภรรยากับลูกชายทั้ง3คนไปงีบหลับด้วยกันในห้องนอนใหญ่หลังจากที่พวกเขาล้มตัวลงนอนดอแมนก็เปิดตู้เซฟปืนหยิบปืนยาวออกมาและยิงฮันเตอร์2นัดจนเสียชีวิตภรรยาของเขาพยายามช่วยฮันเตอร์ขณะที่สั่งให้ลูกชายอีก2คนวิ่งหนีเอาชีวิตรอดในขณะนั้นลูกสาวบุญธรรมที่กำลังดูโทรทัศน์อยู่ก็เดินเข้ามาในห้องและเห็นเหตุการณ์ยิงกันเธอวิ่งตามเคนตันไปพลางเร่งให้เขาวิ่งต่อไปดอแมนวิ่งไล่ตามพวกเขาไปที่ทุ่งนาไกล ห้างท้ายิงเคนตันจากด้านหลังแล้วยิงซ้ำที่ศีรษะจนเสียชีวิตเขาอุ้มศพเคนตันกลับมาที่สนามขณะที่ลูกสาวบุญธรรมวิ่งกลับเข้าไปข้างในคว้าตัวเชสแล้วหนีไปทางถนนดอแมนวิ่งตามเธอไปจ่อปืนยาวใส่เธอและสั่งให้เธอวางตัวเชสลงเมื่อเขาพยายามยิงปืนกลับดังแชะไม่มีกระสุนเหลือแล้วเชสวิ่งไปหาแม่ของเขาซึ่งอยู่ที่สนามกำลังพยายามช่วยชีวิตเคนตันลูกสาวบุญธรรมหนีรอดไปได้และแจ้งคนขับรถที่ขับผ่านมาว่าพ่อเลี้ยงของเธอกำลังทำอะไรอยู่ก่อนจะวิ่งไปยังสถานีดับเพลิงเมืองมอนโรที่อยู่ใกล้ๆเพื่อขอความช่วยเหลือดอแมนกลับเข้าไปข้างในอุ้มศพฮันเตอร์ออกมาวางไว้ที่สนามจากนั้นเขาก็พยายามดึงตัวเชสออกจากอ้อมแขนภรรยากัดเธอระหว่างการต่อสู้เมื่อเธอคว้าปืนยาวมาได้ดอแมนก็ยิงถูกที่นิ้วโป้งของเธอเธอปล่อยเชสลงและดอแมนก็ยิงเด็กชายเข้าที่ศีรษะจากนั้นเขาก็วางศพของเชสไว้ข้างๆพี่ชายแล้วนั่งลงบนบันไดเบียงเฝ้าดูภรรยาของเขาพยายามช่วยลูกชายของพวกเขาอย่างเงียบๆจนกระทั่งตำรวจมาถึงในเวลา 16:25 น.แชดดอแมนเกิดเมื่อปี 1990 ที่รัฐโอไฮโอสหรัฐอเมริกาและเป็นลูกชายคนเดียวที่เป็นที่รักของคิดและกลอเอ รียดอแมนตั้งแต่ยังเด็กเขาคือศูนย์กลางของโลกของพ่อแม่วัยเด็กของเขาค่อนข้างธรรมดาเติบโตในครอบครัวชนชั้นกลางเขาเรียนจบจากโรงเรียนโดยไม่มีปัญหาใหญ่โตแม้ว่าเขาจะไม่ใช่นักเรียนที่โดดเด่นแต่เขาก็เรียนผ่านและไม่สร้างปัญหาแต่สิ่งต่างๆก็เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อแชดเข้าสู่วัยผู้ใหญ่เขามีนิสัยดื่มหนักและขับรถประมาทนำไปสู่การฝ่าฝืนกฎจราจรและค่าปรับจำนวนมากครั้งหนึ่งเขาขับรถชนแล้วหนีออกจากที่เกิดเหตุโดยไม่สนใจหมายเรียกจากศาลหลายฉบับเหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดของเขาเกิดขึ้นในปี 2010 เมื่อ หาถูกกล่าวหาว่าใช้ความรุนแรงในครอบครัวกับพ่อของเขาแม้จะมีการกล่าวหาแต่พ่อของเขาก็เลือกที่จะไม่ให้การไม่เต็มใจที่จะเห็นลูกชายต้องเผชิญกับผลทางกฎหมายในที่สุดคดีก็ถูกยกฟ้องแต่ประวัติศาสตร์ก็ซ้ำรอยในไม่ช้าเมื่อแชดถูกกล่าวหาว่าใช้ความรุนแรงในครอบครัวอีกครั้งคราวนี้เป็นคู่รักเช่นเคยคดีไม่มีความคืบหน้าเพราะไม่มีใครออกมาสนับสนุนข้อกล่าวหาถึงกระนั้นก็ยังมีความหวังว่าในที่สุดแชดจะกลับตัวกลับใจและในช่วงหนึ่งดูเหมือนว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นหลังจากพบกับลอราเขาก็ตกหลุมรักเธออย่างลึกซึ้งเขาไม่ ใส่ใจที่ลอรามีลูกสาวอเล็กซิสจากการแต่งงานครั้งก่อนทั้งคู่สร้างชีวิตร่วมกันในย่านที่อยู่อาศัยในเมืองมอนโรคลามอนเคาน์ตี้ครอบครัวของพวกเขาขยายใหญ่ขึ้นด้วยการกำเนิดของลูกชาย3คนคือเคลตัน ฮันเตอร์ และเชสในช่วงต้นปี 2023 แชดอายุ 32 ปีลอราอายุ 34 ปี อเล็กซิสอายุ 16 ปี และเด็กชายมีอายุ 7 4 และ 3 ขวบครอบครัวดอแมนตั้งรกรากอย่างสะดวกสบายในย่านที่เงียบสงบในยามว่างเคนตันและฮันเตอร์ชอบเล่นเบสบอลโค้ชของพวกเขามักจะพูดถึงพวกเขาอย่างชื่นชมบรรยายว่าพวกเขามีชีวิตชีวาและกระตือรือ อันในการฝึกซ้อมทุกครั้งเขาจำได้ว่าฮันเตอร์เป็นเด็กที่เล่นชอบแกล้งคนอื่นในขณะที่เคนตันเป็นคนมีสมาธิมากกว่าเอาจริงเอาจังกับเกมและคอยเชียร์เพื่อนร่วมทีมเสมอแม้ว่าเด็กชายทั้งสองจะมีใจรักในกีฬาแต่ความสนใจนอกสนามของพวกเขาก็แตกต่างกันเคนตันชอบต่อเลโก้ขี่โกคาร์ทเล่นกับสุนัขและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการดูแลน้องชายฮันเตอร์ผู้รักการผจญภัยมากกว่ามักจะอยู่ข้างนอกเล่นน้ำในลำธารกระโดดแทรมโพลีนหรือวิ่งเล่นรอบสนามเขาเต็มไปด้วยความรักมักจะบอกแม่และพี่สาวว่ารักพวกเขาทั้งสองมากแค่ไหนและแม้แต่ เชสตัวน้อยแม้จะยังเด็กมากแต่ก็เป็นศูนย์กลางของความรักและความสนใจของพวกเขาเขาเริ่มแสดงให้เห็นถึงจินตนาการที่สดใสใช้เวลาส่วนใหญ่ในแต่ละวันแกล้งทำเป็นซูเปอร์ฮีโร่เมื่อเขาไม่ได้เล่นเขาก็จะอยู่ข้างๆลอราทั้งสองมีความผูกพันที่ใกล้ชิดกันเป็นพิเศษชุมชนมักจะชื่นชมว่าครอบครัวดอแมนดูผูกพันและรักกันมากเพียงใดประทับใจในความอบอุ่นที่พวกเขาแสดงออกต่อสาธารณะแต่เบื้องหลังประตูที่ปิดสนิทชีวิตกลับเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไปเพื่อนบ้านมักได้ยินแช่ตะโกนใส่ลอราและเด็กๆแทบจะไม่มีวันไหนที่ไม่มีการระเบิดอารมณ์เกิดขึ้นเพื่อนๆที่ทราบสถานการณ์กล่าวว่าสิ่งต่างๆกำลังแย่ลงอธิบายว่าแชดเป็นระเบิดเวลาในที่สุดการทารุณกรรมก็ทวีความรุนแรงขึ้นจนถึงจุดที่ลอราขู่ว่าจะทิ้งเขาไอ ปะถึงกระนั้นแชดก็พยายามอย่างหนักที่จะรักษาภาพลักษณ์ในเดือนมิถุนายน 2023 เขาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ Facebook เป็นรูปถ่ายลูกชายทั้ง 3 คนของเขาและต่อมาได้แชร์โพสต์เพิ่มเติมรวมถึงโพสต์หนึ่งจากสนามเบสบอลที่เคลตันฮันเตอร์และเชสยิ้มและยกนิ้วโป้งเป็นภาพที่ตั้งใจจะสื่อว่าทุกอย่างปกติดีในเวลานั้นภาพถ่ายนี้ไม่ได้สร้างความกังวลใดๆและดูเหมือนจะแสดงให้เห็นครอบครัวที่รักกันและมีความสุขผู้ที่รู้เกี่ยวกับอารมณ์ร้ายของแชดเลือกที่จะไม่เข้าไปยุ่ง โดยหวังว่าสิ่งต่างๆที่บ้านจะดีขึ้นในวันพุธที่ 14 มิถุนายนเด็กๆมีการแข่งเบสบอลและแชดลอราและเชสก็มาเชียร์พวกเขาหลังจากนั้นหัวหน้าสมาคมกีฬานิวริชมอนเห็นแชดช่วยเด็กๆนั่งในคาร์ซีททำตัวเอาใจใส่และมีความรับผิดชอบไม่ได้แสดงท่าทีใดๆที่บ่งบอกถึงความมืดมิดเบื้องหลังพฤติกรรมของเขาแต่น่าเศร้าที่ไม่มีใครรู้ว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้เห็นเด็กๆมีชีวิตอยู่วันรุ่งขึ้นแชดกลับถึงบ้านก่อนเวลาเลิกงานและชวนภรรยาและลูกๆไปงีบหลับด้วยกันในห้องนอนใหญ่ขณะที่พวกเขากำลังพักผ่อนลูกสาวบุญธรรมวัย 12 ขวบของแชดก็อยู่ในห้องนั่งเล่นกำลังดู โทรทัศน์โดยไม่รู้ถึงความน่าสะพรึงกลัวที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากทุกคนหลับไปแชดก็เปิดลิ้นชักโต๊ะข้างเตียงเผยให้เห็นตู้เซฟขนาดเล็กเขาหยิบปืนยาวออกมาจากตู้เซฟจากนั้นเขาก็ปลุกลูกชายทั้ง3คนของเขาและจัดให้เข้าแถวโดยให้ฮันเตอร์ยืนอยู่ด้านหน้าสิ่งที่ตามมาคือภาพความสยดสยองที่ไม่อาจจินตนาการได้แชดยิงฮันเตอร์2นัดเสียชีวิตทันทีเสียงปืนทำให้ลอราตื่นขึ้นและกรีดร้องด้วยความตกใจเธอรีบไปที่ข้างๆฮันเตอร์และบอกให้ลูกชายอีก2คนวิ่งหนีอย่างบ้าคลั่งในห้องถัดไปอเล็กซิสซึ่งกำลังดูโทรทัศน์ได้ยิ ณเสียงปืนและวิ่งไปที่ห้องนอนเธอเห็นพ่อเลี้ยงของเธอกำลังไล่ตามเคนตันและรีบวิ่งตามพวกเขาไปทันทีเคนตันวิ่งไปที่ทุ่งนาใกล้ๆอย่างรวดเร็วแต่แม้จะพยายามอย่างสิ้นหวังที่จะหนีแชดก็ตามเขาได้ทันเหมือนกำลังไล่ล่าเขาจะยิงเด็กชายขณะที่เขาวิ่งทำให้เขาล้มลงกับพื้นจากนั้นก็ยิงอีกนัดในระยะเผาขนจบชีวิตของเขาแชดอุ้มร่างที่ไร้ชีวิตของเคนตันกลับไปที่บ้านหลังจากเห็นสิ่งนี้อเล็กซิสก็วิ่งเข้าไปข้างในเพื่อช่วยเชสมุ่งมั่นที่จะพาเขาไปสู่ที่ปลอดภัยเธอวางแผนที่จะไปให้ถึงถนนที่ใกล้ที่สุดแต่ก่อนที่พวกเขาจะหนีไปได้แชดก็ตามพวกเขาได้ทันเขาออกคำสั่งให้อเล็กซิสวางตัวเชสลงแต่เธอปฏิเสธเมื่อเขาพยายามยิงปืนกลับดังแชะมันหมดกระสุนแล้วในขณะนั้นลอราอยู่ที่สนามกำลังพยายามช่วยชีวิตเคนตันอย่างสิ้นหวังแม้ว่ามันจะสายเกินไปแล้วก็ตามอเล็กซิสวางตัวเชสลงและบอกให้เขาวิ่งไปหาแม่ของพวกเขาสัญญาว่าเธอจะไปขอความช่วยเหลือเด็กชายตัวเล็กๆก็วิ่งเข้าไปในอ้อมแขนของลอราเพื่อแสวงหาความปลอดภัยในขณะเดียวกันแชดก็กลับเข้าไปข้างในเพื่อบรรจุกระสุนปืนยาวใหม่แล้วอุ้มศพฮันเตอร์ออกมาวางไว้ที่สน หามอหลังจากนั้นเขาก็หันความสนใจไปที่เชสอีกครั้งพยายามดึงเขาออกจากลอราการต่อสู้ที่รุนแรงเกิดขึ้นตามมาแชดกัดมือของลอราก่อนจะยิงเธอที่จุดเดียวกันเธอปล่อยเชสลงด้วยความเจ็บปวดและแชดก็คว้าตัวเขาไว้ไม่กี่อึดใจต่อมาเขาก็ยิงกระสุนนัดสุดท้ายเข้าที่ศีรษะของเด็กชายหลังจากการสังหารแชดวางศพของเชสไว้ข้างๆพี่ชายอย่างใจเย็นและนั่งลงบนบันไดระเบียงเฝ้าดูอย่างเลือดเย็นขณะที่ภรรยาของเขาพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะทำให้ลูกๆของพวกเขากลับมามีชีวิตอีกครั้งเมื่อเวลา 16:14 น.ลอราตระหนักว่าเธอไม่สามารถ ถ้าทำอะไรได้อีกแล้วในสภาพที่ตื่นตระหนกและสิ้นหวังเธอโทรแจ้งตำรวจกรีดร้องว่าลูกๆของเธอจากไปแล้วพนักงานสอบสวนระบุในภายหลังว่าแชดได้ยิงทั้งหมด9นัดเด็กชายคนหนึ่งถูกยิง1นัดในขณะที่อีก2คนถูกยิงคนละ4นัดในขณะเดียวกันอเล็กซิสก็วิ่งไปที่สถานีดับเพลิงมอนโรร้องขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่ขับรถผ่านมาเห็นเธอและหยุดถามว่าเกิดอะไรขึ้นอเล็กซิสกล่าวทั้งน้ำตาว่าพ่อเลี้ยงของเธอฆ่าทุกคนที่บ้านเพื่อนบ้านเสนอที่จะไปส่งแต่อเล็กซิสปฏิเสธยืนยันว่าเธอไม่สามารถทิ้งครอบครัวของเธอไว้เบื้อง หลังได้และยังคงวิ่งไปที่สถานีดับเพลิงเพื่อขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้านจอดรถและโทรแจ้งตำรวจทันทีเล่าสิ่งที่อเล็กซิสบอกเธอเมื่อถูกถามว่าเธอสามารถเข้าไปใกล้บ้านเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ได้หรือไม่เธอก็ปฏิเสธโดยบอกว่าเธอกลัวถูกยิงในเวลานั้นเจ้าหน้าที่911ได้รับโทรศัพท์เกี่ยวกับการยิงแล้ว2สายและได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปยังบ้านของดอแมนเพื่อนบ้านที่ได้ยินเสียงปืนมารวมตัวกันในสนามหญ้าของพวกเขาพยายามทำความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นโดยไม่รู้ถึงความน่าสะพรึงกลัวทั้งหมดที่เกิดขึ้นประมาณ 16:30 น.ตำรวจจะมาถึงที่เกิดเหตุและพบแชดนั่งอยู่บนบันไดหน้าบ้านอย่างใจเย็นโดยมีปืนยาวอยู่ในมือเขาบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเขาจะไม่ขัดขืนและสารภาพอย่างเปิดเผยถึงสิ่งที่เขาทำไปขอให้พวกเขาพาเขาไปเข้าคุกขณะที่แชดถูก ควบคุมตัวเจ้าหน้าที่ก็หันไปให้ความสนใจกับเด็กทั้ง3คนที่นอนแน่นิ่งอยู่ในสนามโดยแต่ละคนได้รับบาดเจ็บจากกระสุนปืนถึงแก่ชีวิตเจ้าหน้าที่พยาบาลฉุกเฉินพยายามทำ CPR ให้เด็กๆทันทีแต่ความพยายามของพวกเขาก็ไร้ผลภายในไม่กี่นาทีก็มีการยืนยันที่น่าเศร้าเด็กทั้ง3เสียชีวิตแล้วจากนั้นความสนใจก็เปลี่ยนไปที่ลอราซึ่งได้รับบาดเจ็บจากกระสุนปืนที่มือแม้จะไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตแต่การบาดเจ็บก็รุนแรงพอที่จะต้องได้รับการดูแลอย่างเร่งด่วนเธอถูกนำตัวส่งศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัย ยะซินซินแตโดยกรีดร้องใส่แชทว่าเขาทำลายชีวิตของเธอขณะที่เจ้าหน้าที่พยาบาลฉุกเฉินนำเธอขึ้นรถพยาบาลการจับกุมแชทเป็นไปโดยไม่มีการขัดขืนแม้ว่าเขาจะแสดงพฤติกรรมแปลกๆโดยเตือนเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับสุนัขของครอบครัวและสั่งให้สัตว์เลี้ยงกลับเข้าไปข้างในก่อนที่จะถูกนำตัวขึ้นรถตำรวจในไม่ช้าบริเวณบ้านก็ถูกล้อมรอบด้วยเทปสีเหลืองของตำรวจขณะที่พนักงานสอบสวนเตรียมกลับมาในวันรุ่งขึ้นเพื่อวิเคราะห์สถานที่ เกิดเหตุอย่างละเอียดคืนนั้นแชดดอแมนถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมโดยมีเจตนาฆ่า3กระทงอย่างเป็นทางการ เมื่อพนักงานสอบสวนกลับมาที่บ้านในเช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขาไม่พบร่องรอยการบุกรุกโดยใช้กำลังยืนยันว่าแชดกระทำด้วยตนเองโดยสิ้นเชิงในการสารภาพเบื้องต้นเขาได้ยอมรับอย่างเลือดเย็นว่าวางแผนฆาตกรรมลูกๆของเขาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วและเปิดเผยว่าเขาไม่ได้นอนมา3วันก่อนที่จะลงมือก่อเหตุด้วยความหวาดกลัวจากความคิดของตัวเองแชดปรากฏตัวในศาลเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน โดยสวมเสื้อกั๊กสีเขียวที่มีเบาะเพื่อป้องกันการทำร้ายตัวเองโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ 6 คนคุ้มกันเนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับพฤติกรรมของ เขาแช่สารภาพอย่างเปิดเผยในระหว่างการไต่สวนว่าเขาจัดลูกชายทั้ง3คนเข้าแถวก่อนที่จะยิงพวกเขามีการนำเสนอคำให้การของพยานจากเพื่อนบ้านรวมถึงคนที่เห็นเคนตันพยายามหนีจากพ่อของเขาหลักฐานต่อแชทมีมากเกินไปทีมทนายความฝ่ายจำเลยของเขาขอให้มีการกำหนดวงเงินประกันตัวที่ 75,000 ดอลลาร์โดยอ้างถึงความสัมพันธ์อันยาวนานของเขากับลอราและให้เหตุผลว่าการที่เขาไม่มีงานทำที่มั่นคงและความผูกพันกับชุมชนทำให้เขามีความเสี่ยงในการหลบหนีต่ำอย่างไรก็ตามอัยการผลักดันให้มีการประกันตัว 20 ล้านดอลลาร์ซึ่งเป็นจำนวนที่ทำลายสถิติในรัฐโอไฮโอรับประกันได้ว่าแชทจะยังคงถูกคุมขังผู้พิพากษาเห็นด้วยกับคำขอของพวกเขาสำนักงานอัยการคลามอนเคาน์ตี้อธิบายว่าคดีนี้เป็นอาชญากรรมที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยพบเจอมาประณามแชทที่ทรยศความไว้วางใจของลูกๆซึ่งมองหาความรักการปกป้องและการชี้แนะจากเขาอัยการเน้นย้ำถึงความโหดร้ายของการสังหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตัดสินใจของแชทที่จะวิ่งไล่ตามและประหารชีวิตเคนตันเขายังวิพากษ์วิจารณ์ชุมชนที่ไม่ดำเนินการใดๆแม้จะมีสัญญาณเตือนที่ชัดเจนถึงพฤติกรรมที่รุนแรงของแชท ในตอนท้ายของการไต่สวนแชทเผชิญกับข้อหาฆาตกรรมโดยมีเจตนาฆ่า9กระทง1กระทงสำหรับกระสุนแต่ละนัดที่ยิงออกไปพร้อมด้วยข้อหาลักพาตัว8กระทงและข้อหาทำร้ายร่างกาย4กระทงเขาถูกส่งตัวไปยังเรือนจำคลามอนเคาน์ตี้ในขณะที่การสืบสวนดำเนินต่อไปเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนคณะลูกขุนใหญ่ได้ฟ้องร้องเขาอย่างเป็นทางการใน21 ข้อหาจุดประกายความโกรธแค้นของสาธารณชนเมื่อเขาให้การปฏิเสธอัยการคลามอนเคาน์ตี้กล่าวว่าข้อหาฆาตกรรมโดยมีเจตนาฆ่าทำให้แชทมีสิทธิ์ได้รับโทษประหารชีวิตเขายังผลักดันให้มีการยก ลิกการประกันตัวโดยสิ้นเชิงโดยโต้แย้งว่าไม่มีจำนวนเงินใดที่จะเทียบเท่ากับความร้ายแรงของอาชญากรรมได้คดีนี้ได้รับความสนใจจากสื่ออย่างกว้างขวาง โดยมีผู้คนจำนวนมากมารวมตัวกันนอกศาลเรียกร้องให้มีการตัดสินอย่างรวดเร็วและการลงโทษที่รุนแรงความคิดเห็นของสาธารณชนหลังจากการไต่สวนมีความแตกแยกอย่างลึกซึ้งบางคนสนับสนุนข้อเรียกร้องของอัยการสำหรับโทษประหารชีวิตขณะที่คนอื่นๆเห็นด้วยกับการจำคุกตลอดชีวิตเชื่อว่าแชดควรมีชีวิตอยู่เพื่อเผชิญหน้ากับน้ำหนักของการกระทำของเขาในทุกๆวันถึงกระนั้นเกือบทอ กุคนก็เห็นพ้องต้องกันว่าเขาสมควรได้รับการลงโทษที่รุนแรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แม้จะมีความโกรธแค้นทั่วประเทศ แต่พ่อของแชดก็ยังคงยืนเคียงข้างเขาแสดงความตกใจและความโศกเศร้าในการสัมภาษณ์และอธิบายว่าการกระทำของ ลูกชายเป็นผลมาจากการล้มป่วยทางจิตอย่างกระทันหันขัดแย้งกับการสารภาพของแชดเองที่ว่าการฆาตกรรมได้ถูกวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วในขณะเดียวกันลอราและครอบครัวของเธอก็ต้องรับมือกับความเศร้าโศกที่ไม่อาจจินตนาการได้และผลพวงที่ทำลายล้างอเล็กซิสต้องได้รับการสนับสนุนทางจิตวิทยาเพื่อรับมือกับความบอบช้ำทางจิตใจที่เธอต้องเผชิญในขณะที่ราเชลป้าของเด็กๆได้เปิดแคมเปญ GoFundMe เพื่อช่วยครอบคลุมค่าใช้จ่ายงานศพเธอกล่าวว่าแม้ว่าการพิจารณาคดีอาจนำพาแชดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้แต่มา นะไม่มีทางที่จะรักษาหัวใจที่แตกสลายของพวกเขาได้เลยเหลือไว้เพียงความทรงจำของเด็กๆที่เต็มไปด้วยความสุขที่พวกเขาได้สูญเสียไปเมื่อวันที่ 25 มิถุนายนสมาคมกีฬานิวริชมอนด์ได้จัดพิธีไว้อาลัยที่สนามเบสบอลท้องถิ่นโดยขายเสื้อยืดเพื่อระดมทุนให้กับลอราและครอบครัวสมาชิกของชุมชนมาเยี่ยมบ้านของดอแมนทิ้งของเล่นเทียนและดอกไม้ไว้เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อเด็กชายทั้ง3คนอย่างสุดซึ้งในวันรุ่งขึ้นวันที่ 26 มิถุนายนมีพิธีไว้อาลัยสำหรับเด็กๆที่โบสถ์ First Baptist ลอราขอให้ผู้เข้าร่วมสวมเสื้อผ้าสีสันสดใสเพื่อเฉลิมฉลองชีวิตของลูกชายของเธอแทนที่จะไว้ทุกข์ในความมืดมิดถึงกระนั้นแม้จะมีสีสันที่สดใสบรรยากาศก็ยังคงหนักอึ้งไปด้วยความเศร้าโศกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่เพื่อนของเด็กๆที่ดิ้นรนที่จะทำความเข้าใจกับความใหญ่หลวงของโศกนาฏกรรมในระหว่างพิธีไว้อาลัยโค้ชของเด็กชายได้พูดถึงช่วงเวลาอันมีค่าที่เขาได้ร่วมกับพวกเขาระลึกถึงพลังงานความเมตตาและช่วงเวลานับไม่ถ้วนที่ไม่มีวันถูกแทนที่ได้เมื่อวันที่ 22 กันยายนมีการไต่สวนก่อนการพิจารณาคดีและศาลกำหนดให้การพิจารณาคดีของแชดเริ่มในวันที่ 8 กรกฎาคม 2024 คาดว่าจะดำเนินไปจนถึงวันที่ 12 สิงหาคมของปีนั้นมีการตัดสินว่าแชดจะยังคงถูกควบคุมตัวที่เรือนจำคลามอนเคาน์ตี้โดยมีการกำหนดวงเงินประกันตัวของเขาไว้ที่ 20 ล้านดอลลาร์แม้กระทั่งตอนนี้แรงจูงใจเบื้องหลังอาชญากรรมอันน่าสยดสยองยังคงไม่ชัดเจนไม่มีใครเข้าใจอย่างแท้จริงว่าอะไรเป็นแรงผลักดันให้แชดพรากชีวิตลูกชายทั้ง3คนของเขาไปสื่อบางสำนักได้เสนอว่าเขาอาจกระทำไปเพื่อแก้แค้นลอราซึ่งมีรายงานว่ากำลังวางแผนที่จะทิ้งเขาไปเนื่องจากความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นของเขาต่อเธอและเด็ก หาให้อย่างไรก็ตามแชดไม่เคยยืนยันหรือปฏิเสธทฤษฎีนี้และยังคงปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวนในเดือนกุมภาพันธ์ 2024 ระหว่างการไต่สวนของศาลทนายความฝ่ายจำเลยของแชดยื่นคำร้องเพื่อระงับคำให้การของเขาต่อตำรวจโดยอ้างถึงการละเมิดทางกฎหมายระหว่างการสอบสวนผู้พิพากษาเห็นด้วยโดยตัดสินว่าคำสารภาพของแชดที่เขายอมรับว่าได้ฆ่าลูกชายทั้ง3คนของเขาจะไม่สามารถนำมาใช้ในศาลได้เนื่องจากสิทธิ์ของเขาไม่ได้รับการปกป้องอย่างเหมาะสมหลังจากการจับกุมของเขา